สวัสดีค่ะท่านผู้ชมติดตามรายการข่าวประจำวันจาก AEC TV กันได้นะคะ
สนับสนุนโดยกาแฟฟาทีคอฟฟี่กาแฟเพื่อสุขภาพกาแฟ 3 in 1 ไม่มีไขมันให้กลิ่นกาแฟแท้ ทัดมีเดีย รับให้คำปรึกษาจัดงานทุกรูปแบบงานคอนเสิร์ตเวทีแสงสีเสียง ดารานักร้องพิธีกรตลกแดนเซอร์ จัดสรรตามงบประมาณพร้อมโปรโมทงานทางโซเชียลมีเดียทางช่อง AEC TV Channel สนใจติดต่อฝ่ายการตลาดหมายเลขโทรศัพท์ 089 889 2654 093 460 4666 บริหารงานทัดพระสมุทรและทีมงาน สนับสนุนรายการโดยบริษัทไอคอนโปรประเทศไทยจำกัด ติดตั้งแอร์บ้าน แอร์โรงงาน ติดตั้งกล้องวงจรปิดทุกชนิด ติดต่อสอบถามได้ที่ เลขที่ 20/1 ซอย 17 ถนนท้ายบ้านตำบลปากน้ำอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการ หมายเลขโทรศัพท์ 096 768 4595 081 357 0422 พระครูแจ้พระผู้มีแต่ให้ลงพื้นที่เยี่ยมผู้สูงอายุผู้ป่วยและบุคลากรทางการแพทย์โรงพยาบาลบางพลีมอบของขวัญและเงินให้เพื่อสร้างขวัญและกำลังใจเนื่องในวันปีใหม่ พระครูปลัดสุวัฒนศิลคุณด็อกเตอร์พระครูแจ้เจ้าอาวาสวัดบางพลีใหญ่กลางพระผู้มีแต่ให้นำข้าราชการตำรวจสภ.บางพลีและคณะสื่อมวลชนลงพื้นที่ชุมชนคลองบางพลีเยี่ยมนางแดงอายุ100ปีมอบกระเช้าของขวัญเงินจำนวน 5,000 บาทและผู้ป่วยติดเตียงในชุมชนอีก1รายมอบกระเช้าของขวัญและเงินจำนวน 3,000 บาทพร้อมมอบของขวัญและเงินให้กับผู้ป่วยของโรงพยาบาลบางพลีคนละ200 บาทบุคลากรทางการแพทย์และเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลบางพลีตำบลบางพลีอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการทุกคนรวมจำนวน700คนคนละ300บาททั้งนี้เพื่อเป็นการสร้างขวัญกำลังใจให้กับผู้ป่วยและบุคลากรทางการแพทย์ของโรงพยาบาลบางพลีเนื่องในเทศกาลปีใหม่โดยได้ทำมาเป็นประจำทุกปีโดยมีนายแพทย์ประภัสธรรมสอนผอ.โรงพยาบาลบางพลีและทีมแพทย์ให้การต้อนรับ
ครับมีตังอยู่แต่ข้างในเนาะ
แจก
ที่หมดจ้ะ
กูเสื้อเหลืองสองคนนะไม่ใช่คนเดียว เสื้อเหลืองสองคนนะ ใช่เดี๋ยวก่อนเอามาพอดี760มาด้วยถวายมา
ผู้ป่วย
สาธุดีหมดขอให้โชคดีหายไวๆครับ เลยมาหมดเลยนะ อันนี้ชั้น3แล้วนะ
ที่ห้อง อันนี้ชั้น6ครับ
ชั้น6ครับ
เจ้าที่ครับเชิญเลยครับ
แจกแจกแจก
นี่ครับ ตัวนี้ ที่นี่เหรอ
ครับวันนี้ พระครูปลัดสุวัฒนศิลคุณหรือชาวบ้านให้ขนานนามว่าพระครูแจ้พระผู้มีแต่ให้ เนื่องด้วยเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ 2568 พระครูจะทำมาเป็นประจำเป็นหลายสิบปีแล้วในช่วงเทศกาลปีใหม่ญาติโยมสาธุชนจะนำแบนลังนกซุปไก่ผลไม้มาถวายพระครูนี้ เป็นจำนวนมากเลยนะครับทุกๆปี ได้เป็นหลายๆร้อยกระเช้าแล้วก็ให้เจ้าหน้าที่ได้แกะ แกะแล้วก็5ขวดบ้าง6ขวดบ้างแล้วแต่พร้อมด้วยเงิน200 บาทเอามาแจกคนป่วย ที่โรงพยาบาลบางพลีทำมาเป็นประจำตั้งแต่ผอ.นำพลผอ.พิเชษฐ์ผอ.สกล จึงมาถึงปัจจุบันนี้ท่านผอ.ประพัฒน์ธรรมสอนซึ่งท่านได้มารับตำแหน่งใหม่ก็ยังไม่ค่อยได้คุ้นเคยกันท่านคงเห็นแล้วว่า เจ้าอาวาสองค์นี้ทำงานแล้วก็เป็นผู้ให้อยู่ ตลอดเวลาแล้ววันนี้ถือว่าเป็นสวัสดีปีใหม่ก็ไปพบผู้สูงอายุ หนึ่งรายอายุ100 ปีได้นำกระเช้าแบนหนึ่งกระเช้าใหญ่ พร้อมด้วยปัจจัย 5,000 บาทแล้วก็ มอบให้คนติดเตียงกระเช้าหนึ่งกระเช้า ปัจจัย 3,000 บาท ส่วน อายุ100 ปีนั้นก็ 5,000 ติดเตียงนั้น 3,000 เสร็จแล้วเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลเราเหน็ดเหนื่อย ปกติพระครูก็เลี้ยงอาหารอยู่เป็นประจำอยู่แล้วแต่วันนี้ถือว่าพิเศษญาติโยมถวายปัจจัยชั้นไว้พอสมควรก็นำปัจจัยมา แจกให้กับเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลทั้งหมดทั้งโรงพยาบาล700 ฝาท่านคนละ300 บาทถือว่าได้ทำบุญ ปีใหม่ญาติโยมถวาย แบนลังนก อะไรก็แล้วแต่มาถวายแล้วบุญกุศลเกิดขึ้นกับญาติโยมพระเอาไปทำประโยชน์อีกเอาไปแจกคนไข้ คนไข้ที่อยู่โรงพยาบาลบางพีนั้นไม่ใช่คนไข้ร่ำรวยนะครับเป็นคนยากจนได้แบนขวดหนึ่งเห็นเขาดื่มแล้วเจ้าวาดชื่นใจก็ขออนุโมทนาบุญกับ ญาติโยมด้วยที่นำแบรนด์มาถวายและพระก็เอามาทำประโยชน์ดังนั้นขอเชิญชี้แจงนะครับให้ท่านสาธุชนได้ว่าพระเอามาทำประโยชน์จริงๆนะครับขออนุโมทนาบุญด้วยกันสาธุ
ทีมข่าว AEC TV Channel รายงาน
ขอบคุณที่ติดตามสถานีและกดติดตามจะได้ไม่พลาดรายการดีๆนะคะขอบคุณค่ะ
สนับสนุนรายการโดยบริษัทไอคอนโปรประเทศไทยจำกัด ติดตั้งแอร์บ้าน แอร์โรงงาน ติดตั้งกล้องวงจรปิดทุกชนิด ติดต่อสอบถามได้ที่ เลขที่ 20/1 ซอย 17 ถนนท้ายบ้านตำบลปากน้ำอำเภอเมือง จังหวัดสมุทรปราการ หมายเลขโทรศัพท์ 0967684595 081 357 0422 สนับสนุนโดยกาแฟฟาทีคอฟฟี่ กาแฟเพื่อสุขภาพ กาแฟ 3 in 1 ไม่มีไขมัน ให้กลิ่นกาแฟแท้ ทัชมีเดีย บริการรับจัดคอนเสิร์ต รับถ่ายหนังละคร โฆษณา มิวสิก รับถ่ายรายการถ่ายทอดสดทุกแพลตฟอร์ม และโปรโมทธุรกิจทางโซเชียลมีเดีย ทางช่อง AEC TV Channel ประสบการณ์หลายปี สนใจติดต่อฝ่ายการตลาด หมายเลขโทรศัพท์ 0898892654 0934604666 บริหารงานทัศน์พระสมุทรและทีมงาน